ข้อ 5 บอกว่า พีระมิดสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมีปริมาตรเท่านี้ ให้ปริมาตรมา มีความสูงเท่านี้คำถามคือถามว่าฐานยาวเท่าไหร่อ่ะคิดแบบข้อเมื่อกี้เลย เนาะจะวาดรูปหน่อยก็ได้นะฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือแบบนี้ ถูกไหมฮะฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีความสูง แบบข้อเมื่อกี้ได้เลยสูง21พอเรารู้ความสูงเราก็ลากที่เหลือได้ อะไรประมาณนี้ สูง21ฐานเนี่ยไม่รู้แต่ว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพราะนั้นมันต้องยาวด้านละ x ถูกไหม ด้านละ x นะครับ บอกมาทำยังไงปริมาตร เท่ากับ แทนเลขมาเลย เท่ากับ ถูก โอเค3กับ21ก็ตัดกันเป็น7แล้วก็เอาแม่7ไปย้ายไปหารข้างนู้น7อะไรได้56 7 7 49 7 8 56 7 1 7เท่ากับ x กำลัง2งั้นตอบทันทีว่า x มีค่าเท่ากับ9จริงๆนะจุดนี้ต้องตอบว่าบวกลบ9โอเคป่ะ แต่ว่าค่าลบใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ ทำไมค่าลบถึงใช้ไม่ได้ เก่งมากโอเคตอบ9นิ้ว ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่ใช่9นิ้ว9อะไร9เซนครับผมโจทย์มันหลอกแล้วเนี่ยเกือบไปแล้วนะเกือบจะกาข้อ4แล้วนะ9เซนต้องเปลี่ยน9เซนเป็นนิ้วก็คือ เท่าไหร่วะ <laughs> เปลี่ยนเซนเป็นนิ้วหารเท่าไหร่ เปลี่ยนเซนเป็นนิ้ว น้องงงอะไรน้องเปลี่ยนเซนเป็นนิ้วได้ไหม จำไม่ได้เหรอ โอเค Google ช่วยมา9เซน to นิ้ว นี่ไง 3.5 นิ้ว หรือพูดง่ายๆก็คือ1เซนมีเท่ากับ เอางี้1นิ้วมีกี่เซน น้องรู้ไหมว่า1นิ้วมีกี่เซน to เซน เนี่ย 2.54 ไม้บรรทัดมีไหม หยิบมาดู หยิบมาดู อ๋อน้องไม่เห็นนะขออภัย <laughs> ไอ้นี่บังอยู่ หยิบไม้บรรทัดมาดู ที่โต๊ะไม่มีเหรอ มีที่ไหนบ้างที่บ้านเรามีไหม โอเคไม่เป็นไร ก็งั้นก็จำไว้นะ1นิ้วเท่ากับ 2.5 เซน นิดๆก็คือ 2.54 เดี๋ยวกลับไปดูที่ไม้บรรทัดเราก็ได้นะครับ 2.54 เซนเท่ากับ1นิ้ว เพราะนั้นเมื่อกี้เราบอกว่า9เซนใช่ป่ะ9เซน to นิ้ว มันก็คือเอา9มาหารด้วย 2.54 อ่ะ ก็เสมือนว่า9หาร3แต่มันไม่ถึง3ก็ต้องได้3กว่าคำตอบก็คือ 3.5 เนี่ย ซึ่ง 3.5 เนี่ยถ้าเรามองเข้าไปในช้อยตอบข้อ 1เนาะประมาณข้อ 1หรือเปล่าวะ <laughs> รูท3มันน่าจะเป็น 1.7 สิทำไมครูแล้วได้ 3.5 น่าจะผิดนะลองดูดิ3รูทนะ 1.7 ใช่ป่ะคูณ3ไม่ใช่ 3.5 หรอเห็นป่ะเป็น 5.19 นะ โจทย์พยายามจะหลอกนะแต่ว่าหลอกแล้ว ก็หลอกผิด <laughs> งงไหม พยายามจะหลอกหน่วยแต่ดันไม่มีช้อยที่ถูกมาให้นะฮะเนี่ย นะ คำตอบก็คือ 3.5 นิ้วถ้าจะตอบนิ้วนะแต่ถ้าจะตอบเซนก็คือ9เซนนะครับสำหรับข้อนี้นะโอเค วิธีทำอยู่นี่ อันนี้ย่อไปก่อน9เซน หรือเท่ากับ 3.5 นิ้ว นะครับ ประมาณนี้ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ยังไม่เจอโจทย์ที่มันสูงตรงสูงเอียงและสั่นเข้ามาเล่นเลยนะ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวคงเจอ